ต่ายชุติมาแจงรูปหนุ่มปริศนาไม่สนคนจะเปิดวาร์ปเบนซ์ออเลอตอยืนยันสถานะยังโสดไหม ไม่กังวลคุยกับลูกทุกเรื่องแต่น้องน่าจะห่วงคุณแม่ต่ายชุติมาแจงรูปถ่ายติดหนุ่มปริศนาเป็นแค่รุ่นน้องคนสนิทไม่สนคนจะเปิดวาร์ปเบนซ์ออเลอตอยืนยันสถานะ โสด ลงรูปในไอจีไว้เมื่อหลายวันก่อน แต่ดันติดหนุ่มปริศนากับอิริยาบถสบายๆนั่งพิงอิงถ่ายรูปชาวเน็ตให้ความสนใจแห่คอมเมนต์ถามกันใหญ่ว่าใครกันนะพร้อมกับนี้หลายคนเปิดวาร์ปนักแสดงหนุ่มเบนซ์อัธนินหรือเบนซ์ออเลอตอพร้อมกับเดาว่าใช่คนนี้หรือไม่ ล่าสุดต่ายชุติมาทีปนาถเดินทางมาร่วมงาน The Relaunch of the New Aberj Royal Cream เปิดตัว Honey Treatment Cream Day and Night สูตรใหม่แรงบันดาลใจจากคุณค่าของน้ำผึ้ง Black Bee บนเกาะอุซอซอง พร้อมให้สัมภาษณ์ถึงบุคคลปริศนาในรูปนั้นคือใคร เป็นรุ่นน้องพิเศษไหม เป็นรุ่นน้องที่สนิทกัน ใช่คนที่เราเคยบอกก่อนหน้านี้ว่าคุยอยู่ไหม ไม่ใช่ค่ะ ตัวหลอกหรอ ไม่ต้องทำตัวหลอกก็ได้มั้งอายุขนาดนี้ แล้วเมื่อไหร่จะเห็นตัวจริง ตอนนี้ก็มีเรื่องให้โฟกัสเยอะมีเรื่องลูกเรื่องงานอะไรอีก อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เราลงรูปนั้น ไม่ได้ลงรูปคู่ไม่ใช่รูปคู่ รูปติดแขน มันแขนใครดูดีๆค่ะใช่ไหมอย่าชมเพราะว่าเลื่อนไปรูปสองก็เห็นแล้วว่าแขนใคร ใช่คนพิเศษไหม ไม่ใช่เป็นรุ่นน้อง คนละคนกับคนพิเศษ ไม่มีคนพิเศษ คนไปเปิดวาร์ปเบนซ์อัธนิน คิดว่าคนพิเศษของเรา ก็ปล่อยเขาเปิดไปเขาก็ไม่ตกใจ เขารู้ไหมว่าจะโพสต์ลงอินสตาแกรม ต้องตั้งรับไว้หน่อยไหม ไม่นะก็ปกติเหมือนเราไปกับเพื่อนเราก็ลงรูปกับเพื่อนอย่างนี้ พอเป็นข่าวออกมาได้คุยกับเขาไหม ก็คุยก็ไม่มีอะไรก็โดนโยงรูป ตัวจริงของเราเข้าใจ ตัวจริงไม่มีไง โสดค่ะ เบนละโสดไหม ก็ต้องไปถามเขาค่ะ เขาจีบไหม เขาไม่ได้จีบ คนเข้าไปดูว่าอายุห่างกันเหมือนที่เคยบอกไว้เลย ไม่ใช่เบนเกิด 1998 แต่คนนั้นเกิด 1999 ไม่ใช่คนนั้นที่เคยเล่าให้ฟังที่เคยเป็นประเด็น คนที่เล่าให้ฟังไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วหยุดคุยนานแล้วอันนั้นเรื่องปีที่แล้ว ตอนนี้โสดไม่มีคนคุย โสดค่ะ ยังไม่เลื่อนขั้นจากคนคุยเป็นคนพิเศษเลยยังไม่อยากพูดอะไรเยอะ ไม่มีคนคุยเราคุยกับเพื่อนๆที่แขนติดในรูปก็คุยทุกวันเพื่อน 100% ไม่ใช่เบนด้วย เปิดรูปโชว์ คนในใจมีไหม ไม่มี อยากมีไหม อยากมีไปขอพระแม่ลักษมีเอารูปให้ดู พระแม่ลักษมีอยู่ที่หิ้งที่บ้านเลย มีส่วนตัวขอเรื่องความรักตลอดเวลาขอท่านก็ขอคนที่เข้าใจเราคนที่เหมาะกับเราได้ตามที่ request ไหม ก็เคยได้ตอนนี้ก็ขออยู่โฟกัสเรื่องความรักขนาดไหน ปกติก็โฟกัสตลอดนะได้ตรงตามที่ขอเอาจริงๆหลายอย่างพระแม่ท่านมีที่โน่นที่นี่ด้วยมีเยอะขอหลายที่หรือไม่ก็ลองอ่านหนังสือ The Secret ก็ได้ถ้าอ่านแล้วทำตามก็ได้แบบนั้นแนะนำ หลายคนบอกสวยอย่างเรายังต้องขอพรพระแม่อีกเหรอ คนก็อาจจะคิดว่าเรามีแล้วเลยไม่กล้าเข้ามายืนยันว่าไม่มี ไม่มีค่ะยังไม่มีค่ะเข้ามาได้เราเปิดใจเรื่องความรักมากน้อยแค่ไหน ก็เปิดใจนะเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งสวยงามเป็นสิ่งดีๆเป็นพลังบวกในชีวิตเหมือนเวลาเราเหนื่อยมาถ้ามีก็ดีมีเข้ามาไหมไม่มีเลยเป็นเพราะข่าวทำให้คนเข้าใจผิดหรือเปล่า จริงๆแล้วถึงจะมีข่าวหรือไม่มีข่าวก็ไม่ค่อยมีคนจีบนะน่าสงสารปะชอบคนที่เข้ามาหาเราก่อนหรือเราเข้าไปหาก่อน ไม่เกี่ยวอยู่ที่ว่าเข้าใจกันไหมคลิกกันหรือเปล่ามากกว่าถ้าถามมสเป็กก็เหมือนเดิมขาวตีอายุไม่เกี่ยวกลัวไหมเดินกับใครจะโดนจับโยงเป็นประเด็น กลัวกลัวเหมือนบางทีเราไปกับเพื่อนก็เป็นประเด็นไปกับพี่ชายตัวเองพี่ชายแม่เดียวกันก็แฟนแล้วหนึ่งคือพี่ชายครับมือยังไง ก็ไม่ต้องสนใจค่ะกังวลไหมเรามีข่าวความรักน้องโตมาจะเห็นไม่กังวลเพราะก็คุยกับลูกทุกเรื่องแต่น้องน่าจะห่วงคุณแม่นะเขาคงยังไม่เข้าใจว่าแฟนคืออะไรเพียงแต่ว่าเขาห่วงคุณแม่อยู่แล้วเป็นอีกหนึ่งด่าน ใช่ค่ะแต่ก่อนอื่นให้ผ่านเราก่อนให้ผ่านเราให้ได้ก่อนขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมข่าวสดใหม่ทันใจของพวกเราอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ